โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอิ่มโอ้ย ทีบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เร่ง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 
โอ้ยโอ้ยมีลูกเด้งเด้งตีขายซิกหมอหน้าบ่มีเลยนี่ ตีเนี่ยเออ อืมตีขึ้น ชุบ จึกเด้ ที่ทั้งบอกขยับจึกเอ้ย โอ้ย โอ้ยฝึกเด้ฝึกนะ จึกจึก โอ้ยโอ้ยที่กันมาเจ็บนี่สำคัญที่กันยางไป โอ้ยยางไปไปโอ้ยยางไป จับเสียเปรียบเขาอยู่นี่ เสียเปรียบก็ยังสามารถตีตีได้ฮะ ตี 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 โอเคโอ้ยเด้เร็วเร็วเอ้ยเร็ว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 แทงน้ำขึ้น จึ๊กเด้ตีเร็วเร็วเร็วโอ้ยตีเร็วซ้ายซ้าย เงาน้อยอัดนะครับ วิ่งธรรมดาไม่ท้าทายนะครับต้องอัดนะครับเงาน้อยนะครับตอนนี้ทำร่างกายครับผม เออนี่ โอ้ยเด้ แขนซ้ายยาใกล้เอ้ยขาอยู่ในยาใกล้จืดเออนั่นแหละ โอ้ยขึ้นระยะใกล้ จืดเด้ตีระยะใกล้แล้ว จืดเฮ้ยบิดดิบิดดิ
สี่พัน
ลงใกล้ดิ กดข้อมันยากผมมีกดข้อเขาได้ดอกของกดตังเก่ง กดข้อนี่กดให้เมื่อยเจ้าของซื้อว่าเราไปกดก็คือเขาเก่งเขาอันนี้เขาบ่ต้องกดเขาก็เสียเปรียบเห็นป่ะ กดปล่อยเขานู้นได้เปรียบนู้นต้องตีอะไรป่ะ จับได้เปรียบนี่แล้วคนได้เปรียบเห็นป่ะ
สามพัน
เอาแขนนี่กอเกี่ยวนี่นี่นิ้วหัวเกี่ยวนี่ป่ะมันอยู่ในแขนเฮา กดข้อมันยากผมมีกดข้อเขาได้ดอกของกดตังเก่ง กดข้อนี่กดให้เมื่อยเจ้าของซื้อว่าเราไปกดก็คือเขาเก่งเขาอันนี้เขาบ่ต้องกดเขาก็แขนนี่พักซอยดึงมาบัดนี้เอียงตัวดึงมาคันนี้สมมติเขาตีบ่เหลือตี นี่เออนี่ โอ้ยดิ แขนซ้ายยาใกล้เอ้ยขาอยู่ในยาใกล้จืดเออนั่นแหละ โอ้ยขึ้นระยะใกล้ จืดเด้ตีระยะใกล้แล้ว จืดเฮ้ยบิดดิบิดดิ
สี่พัน
ลงใกล้ดิ มันก็บ่ลง เขายืนเขายืนแข็งตี จึ๊กเขายืนแข็งตีจะได้กับพักบ่ทันจึ๊ก
เร่งเร่งเร่ง
จะได้พักบ่ลงนี่แล้วจึ๊ก นี่ ตี
เร่ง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 
โอ้ยโอ้ยมีลูกเด้งเด้งตีขายซิกหมอหน้าบ่มีเลยนี่ ตีเนี่ยเออ อืมตีขึ้น ชุบ จึ๊กเอ้ยจึ๊กโอ้ยโอ้ยป้าบโอ้ยป้าบโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ป้าบโอ้ย พี่เอ้ยก็หนูตีนี่อยู่นอกคือเขาตีกลางโขกอ่ะเขาล่อจะไว้เขาตีหัวนี่เห็นป่ะ เห็นป่ะ แขนนี่ดึงเขาอยู่นอกเขาเสียเปรียบเป็นป่ะ โอ้ย โอ้ยพี่ เสียขาด้วยโอ้ย โอ้ย บ่แล้วก็หัดเสียเปรียบไปบ่ ก็ปล่อยเขานู้ได้เปรียบนู้ต้องตีอยู่แล้วบ่ จับได้เปรียบนี่แล้วคนได้เปรียบเนาะ
สามพัน
เอาแขนนี่กอเกี่ยวนี่นี่นิ้วของเกี่ยวนี่บ่มันอยู่ในแขนเฮาเอาเอาขาไว้เองทีเลยขาเฮานี่แล้วเฮาสิดึงเขาขาเฮานี่ขวางมาเลย แล้วนี่ ตีด โอ้ยนี่
หนึ่งพัน
จึ๊กเอ้ย เอ้เข้าไปปากเข้าไป
เงาน้อยอัดนะครับ วิ่งธรรมดาไม่ท้าทายนะครับ ต้องอัดนะครับ เงาน้อยนะครับ ตอนนี้ทำร่างกายครับผม
เอ้ตีนขึ้นดิเอ้ยขาตีนขาตีน โอ้ยเขาขยับเลยนะผมโอ้ย จึกจึกดิ จึกเอ้ย โอ้ย โอ้ย ยังบ่ได้ตั้งก็มาจบเลยสิไปจับไปบ่ได้ แต่คนตาเกสิไปจับสิเมื่อซิเสียเปรียบไปบ่ ก็ปล่อยเขานู้ได้เปรียบนู้ต้องตีอยู่แล้วบ่ จับได้เปรียบนี่แล้วคนได้เปรียบเนาะ
สามพัน
เอาแขนนี่กอเกี่ยวนี่นี่นิ้วของเกี่ยวนี่บ่มันอยู่ในแขนเฮาเอา ตีด โอ้ยนี่
หนึ่งพัน
จึกเอ้ย เอ้เข้าไปปากเข้าไปตีดเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียเปรียบไปบ่ ก็ปล่อยเขานู้ได้เปรียบนู้ต้องตีอยู่แล้วบ่ จับได้เปรียบนี่แล้วคนได้เปรียบเนาะ
สามพัน
เอาแขนนี่กอเกี่ยวนี่นี่นิ้วของเกี่ยวนี่บ่มันอยู่ในแขนเฮาเออเดี๋ยวจะหมดหนีมาหนี ชึบชึบ
เจ็บตัว ไป เร็วเร็วเร็ว
จับเสียเปรียบเขาอยู่นี่ เสียเปรียบก็ยังสามารถตีตีได้ฮะ ตี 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 โอ้ย ตีเด้ผมเก่งเขาบ่อยู่นิ่งนะเขาเขายับเขายับเลย ผมเก่งเขาบ่เขาบ่นิ่งเขายับโอ้ย จึก จึกเด้ ที่ทั้งบอกขยับจึกเอ้ย โอ้ย โอ้ยพึ่งดิโอ้ย จึกเอ้ย จึกดิ สิ่งก็สามารถกระตุกได้ ตีมาตีมา ชึบ ตาเต็มออกนี้ชึบปิวออกเออมา กินโต๊ะคู่คนแล้ว จักจักขึ้นจึกเข้าไป สิ่งสามารถได้นี่ หลายเฮ็ดหลายเฮ็ดคือพรเฮ็ดหลาย เอาเร็วเฮ็ดหลายตรงนี้ หลายเร็วเฮ็ดจะได้อีนี่เออนี่จึกเอ้ย จึกโอ้ยโอ้ยป้าบโอ้ยป้าบโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ป้าบโอ้ย พี่เอ้ย
เร่ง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 
โอ้ยเอ้ยมีลูกเด้งเด้งตีขายซิกหมอหน้าบ่มีเลยนี่ ตีเนี่ยเออ ตีขึ้น ชุบ แขนนี่พักซอยดึงมาบัดนี้เอียงตัวดึงมาคันนี้ตัวเขาตีบ่เหลือตี นี่แขนนี่พักซอยดึงมาบัดนี้เอียงตัวดึงมาคันนี้ตัวเขาตีบ่เหลือตี นี่
เงาน้อยอัดนะครับ วิ่งธรรมดาไม่ท้าทายนะครับต้องอัดนะครับเงาน้อยนะครับตอนนี้ทำร่างกายครับผม
เอาเอาซอยตี เออแขนตีนั่นละเฮ็ดอะไรหาจะว่าเฮ็ดปันอ่ะคนต้องแย่งกันเฮ็ดตีอยู่ทั้งคนต้องตีอรคาตตี ตีไล่แขนนี่เขาตั้งแขน ตี
อัดมามามาเด้เด้เด้เร็ว ดีมาก อัดมาเลยถึงถึง สาม
จึกเข้าไป จึกเอ้ย คนมวยเขาเก่งเขาบด บดเองตีเขายืนเนี่ยเขาตีจึกเข้าไปสิเขาตีสิจึกเขาตีสิใช่ป่ะมันอันนี้เราถึงละ มา จึก อ่า อ่า ชึบ ตีขึ้นก่อนให้มันออกหมดชึบอืมยังบ่ได้ตั้งก็มาจบเลยสิไปจับไปบ่ได้ แต่คนตาเก่งสิไปจับสิเมื่อติด จึกเข้าไป สิ่งสามารถได้นี่หลายเฮ็ดหลายเฮ็ดคือพรเฮ็ดหลาย เอาเร็วเฮ็ดหลายตรงนี้ หลายเร็วเฮ็ดจะได้อีนี่เออนี่ จึกเข้าไป จึกเอ้ย คนมวยเขาเก่งเขาบด บดเองตีเขายืนเนี่ยเขาตีจึกเข้าไปสิเขาตีสิจึกเขาตีสิใช่ป่ะมันเชอะเออลูกสูตรเลยลูกสูตรเลยลูกสูตรเลย ลูกสูตรเลย มา ชึบเดี๋ยวมันก็หนีอัดมาอัดมาสอง ชึบมีโอกาสพลิกอีกแล้วต้องตีมีโอกาสก็พลิก แต่คนตะเกมมึงกดลูกกด
สองพัน
กดของมือ ไอ้นี่ไอ้ น้องไอ้ กดไอ้ ไล่แขนนี่เขาตั้งแขน ตี เอ้ตีนขึ้นดิเอ้ยขาตีนขาตีน โอ้ย โอเคโอ้ยเด้เร็วเร็วเอ้ยเร็ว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 แทงน้ำขึ้น จืดเด้ตีนเร็วเร็วเร็วโอ้ยตีนเลยซ้ายซ้ายพยายามตั้งแขนเลยนี่แหละ คือคือบักกันไหนมันตั้งแขนบ่เป็น ที่สามตั้งแขนบ่เป็นมันไหลแขนตั้งแขนบ่เป็น เอาไว้เก่งเอาทีใส่เร็วใส่เร็วโอ้ยมือหนักเลยมือเลย
เร่ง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 
โอ้ย โอ้ยเด้อ เตะจนหมดนี้มา ออกมาเตะจนหมดนี้ชบชบยังบ่ได้ตั้งก็มาจบเลยสิไปจับไปบ่ได้ แต่คนตาเก่งสิไปจับสิหมดสิอันนี้เราถึงละมา จึก อ่า อ่า ชบ ตีขึ้นก่อนให้มันออกหมดชบ โอ้ย โอ้ยจึกเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย จึกเด้ ที่ต้องบอกขยับจึกเอ้ย โอ้ย โอ้ยปึ๊กดิปึ๊บเอ้ย โอ้ยจึก จึก จึกเอ้ย จึ๊ก
เร่ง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 
เอ้ยเอ้ยมีลูกเด้งลูกเด้งตีขายซิกหมอหน้าบ่มีเลยนี่ ตีนี่เออ ตีขึ้น ชุบ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ซ้ายซ้าย โอ้ยเร็ว เร็ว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  จึ๊กเด้เร็ว จึ๊กเด้เร็ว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 จึ๊กเออ เอ้ตีนขึ้นดิเอ้ยขาตีนขาตีน โอ้ยปั๊บติดปั๊บโอ้ยเอ้ย จึ๊กเด้จึ๊กเด้ จึ๊กเข้าไป